สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง
กินไป
ไปกับช้อนทอง
กับช้อนทอง
วันนี้เด็กไม่สบายค่ะ อยู่บ้านก็เลยมากินข้าวด้วยกัน เพื่อนๆวันนี้เรามีนี่ค่ะ หมูมะนาว เห็นน้องที่ทำงานเขาทำกินเนาะในเฟซแล้วเราก็แบบอยาก แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ ข้าวอีกหนึ่งกะละมังได้เลยอะ ข้าวคลุก
อืม
กากหมูเจียวกระเทียม บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ใบกระถิน วันนี้ได้ใบกระถินมาแล้วค่ะกำละห้าบาท
อร่อย
ส่วนของเด็กชายก็จะเป็น เอ่อ ต้มข่าไก่ ต้มเขาชอบใส่พริกนิดหน่อย เอ๊ะจะวางยังไงดีนะ ให้เพื่อนๆเห็น แล้วก็นี่มีนี่ค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ แล้วก็มีคะน้าลวกนะคะ เอ๊ยยังไง อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ได้ไหม มาทานข้าวด้วยกันค่ะ แซ่บเลยแหละวันนี้ เมนูแบบแซ่บแซ่บซวง อย่างนี้ก็ได้เนาะ เริ่มจากอันนี้เลยค่ะ ข้าวคำใหญ่ๆ อร่อยไหมลูก อืม
อร่อยจนเคี้ยวยากไปหน่อย
อืม แอบเติมน้ำปลาหน่อยนะคะ
แม่พี่แพรไม่น่าไม่มานั่งกินด้วยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
วันนี้มีแต่ของเผ็ดๆค่ะ
ก็น้ำไงแก้เผ็ด
อืม อืม <laughs> น้ำแก้เผ็ด วันนี้ผักน้อยค่ะ หน่อไม้ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยมีแล้ว มันแล้งค่ะ ฝนไม่ค่อยตกเนาะ อือ อร่อย อืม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 
อืม
มีเพื่อนๆถามว่า อาหารที่นำมากินเนี่ย กินหมดไหม นั่งกินต่อหลังคลิปนะคะ แต่ถ้าไม่หมดเนี้ย เก็บไปกินตอนเย็นค่ะ ไม่ได้ทิ้ง
อร่อย
อือหือ อ่อนมาก หมูมะนาวเนี่ยใส่ กะหล่ำปีด้วยค่ะ แซ่บๆ อืม
อืม
อืม อร่อย อืม เลือกแบบ น้ำย่อยได้ดีเลยค่ะ เปรี้ยวเผ็ด
แม่เนี่ย การของต้มข่าไก่อยู่ไหนอะ มีอีกไหมมันหมดแล้วอะ
ไก่
ใช่
น้องกินไปหมดแล้วเดี๋ยวแม่ทำตอนเย็นให้ใหม่ โอเคไหมเอาหมูไหม
หมูอะไรอะ
เนี่ย
หมูหมูจันไหนอะในนี้เหรอ เหรอ
เด็กน้อย
แม่ไม่ต้องมาพูดเด็กน้อย
อืมทำไมอ่ะ
ต้องพูดว่า น้องเว
อืมไม่ให้พูดเด็กน้อยให้พูดน้องเว น้องเวไม่ให้เด็กน้อยเหรอลูก
ไม่ใช่
คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม
มีแต่ของหวานหวาน
กะหล่ำปี กะหล่ำปีเยอะๆ อร่อยค่ะ แซ่บ อือหือ แอบยกมือให้ค่ะ
เผ็ด อร่อย
เผ็ดอร่อย
เผ็ดแซ่บเนาะ
อืม เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ ลูกชาย ก็เผ็ดในระดับที่เด็กกินได้อะเนาะ แต่ว่าเขาก็ชอบความเผ็ด
ความเผ็ดละ
อืม อันนี้ใช้พริกแดงผสมกับพริก พริกขี้หนูสวนค่ะ อืม อืม
อืมแม่
น้อง
มีแต่ของเผ็ดเผ็ด
เมนูนี้เอากินแล้วกลัวกระเด็นเข้าตา แซ่บไหมลูก กระถินนี่เพิ่งงอกออกมาเลยต้นน้อยนึง หน้านี้กระถินมันเป็นเพี้ยเพี้ยน้ำมันนะคะ เป็นไงลูก
โอ้ยเผ็ด
อืมมันตะโกน เติมน้ำให้น้องหน่อยได้ไหม น้องสาว จะไปดูหลาน ประกวดนางนพมาศค่ะลอยกระทงเด็กน้อยเนาะกิจกรรม
แม่พูดเก่งน้อยทำไม
อืม แม่หมายถึงอุบอิบ ขอบคุณค่ะ เผ็ดไหม
ไม่ต้องเติมหมูแล้ว
แซ่บเพื่อนๆเปรี้ยวๆ
ข้าวหมด
เปรี้ยวๆเค็มๆ
พี่แพรไปเติมข้าวให้นะ
อือหือ
เอาไหมอะ
เอา
อ้ายเพชร
อือหือ
อ้าย
คัดหมูไว้ก่อน
เอาดาว่ามันทำแบบนี้อ่ะ ดูนะ
ยิ่งเผ็ดยิ่งกินค่ะ ทำ ตำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะเพื่อนๆ
ทานให้อร่อยนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ
กินไหม
แม่น้ำต้มข่าไก่ไปเลย พี่แม่น้ำต้มข่าไก่มันอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ตรงไหนอะแม่
เดี๋ยวพี่แพรไปเอาให้
แต่ใส่เยอะๆนะอร่อย
น้ำมันหมดแล้ว ลูกสาวก็ชอบ ลูกชายก็ชอบ เผ็ดคันหัวเลยค่ะ
เผ็ดจนเหงื่อออกเลย
อันนี้ก็เผ็ด อันนี้ก็เผ็ด
แม่เผ็ดจน
แต่แซ่บ
แม่เผ็ดจนเหงื่อออกเลย
อือหือ
ทำไมไม่
อืออือเดี๋ยวครับ
มันมีผักเหรอแม่
ไม่เป็นไร
ไม่เอาไปเอออืมไม่ชอบกิน จะทำเสียงเด็กน้อยเลย
อืม เราไม่ให้เรียกเด็กน้อย อืม
แม่
ครับ
รู้สึกมันเผ็ดๆ
อือหือน้ำตาไหลแล้วค่ะ
ฮ่าฮ่า
อืมชื่นใจ
เวลากินเผ็ดแม่มันชื่นใจเหรอ
อืม
เราก็ชื่นใจเหมือนกันแหละ
<laughs> อืมเบาๆลูก
วันที่พาไป
อือหือ เป็นไรครับ
แต่ครับแซ่บจนครับ
หืม
แม่แซ่บจนหนูไม่อยากกินไก่แล้วอ่ะ
<laughs> โอเค
หมูอ่ะเอาออกเลยเลย แซ่บจนไม่อยากกิน
แม่ก็แซบจนหยุดไม่ได้แล้วเนี่ย
แม่น้องเว้ย กูแซ่บจนไม่อยากกินหมูละ แม่เอาหมูออกดิ แซ่บแซ่บอยากกินข้าวเปล่าเลย
อืม
เอาออกอีกแหละเอาออกเอาออกเอาออก
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ เผ็ดค่ะ
เออ
เมนู แก้มกับ น้ำเก๊กฮวยเนาะ <laughs>
น้ำเก๊กฮวย
แซ่บเลยนี่เพื่อนๆเหงื่อแตกนะคะ แซ่บจริง
เฮ้ย แซ่บจนคันหัวเลย
อืม อืมเหงื่อ อืม อร่อยไหม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มาทางนี้ มาทางนี้วางนี้ อืม <laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
มองมอง
ช่องกินหมดกดฉันทางด้วยแล้วก็
บ๊ายบายขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะ